สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุขคนบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ทางบ้านไทยบ้านฝั่งลาวบ้านต่างประเทศก็ดี มื้อนี้ก็อยู่กับช่องสาวสอนพาเลาะคือเก่าจ้า มื้อนี้เราอยู่ตลาดนัดเช้าเด้อจ้า ตลาดนัดเช้าอำเภอภูเวียง เสาร์วันที่สามของเดือนพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลาะไปนำกันจ้าพี่น้อง
เป็ดตัวละกี่บาทคะ ห้าบาทละ ไก่ตัวชื่นๆเนี่ยมันเนี่ยนะเลี้ยง
ร้านนี้เพิ่นก็สิขายเป็นพวกไอ้ของหวานเด้อจ้ามีขนมบักตาล สังขยาก็มี ข้าวก่ำ ข้าวเหนียวดำมันนั่นล่ะจ้าพี่น้องอันนี้สาคู เพิ่นสิขายถุงละสิบบาทเด้อจ้า สำหรับผู้ใดอยากกินย่างร้อนๆเนาะจ้าพี่น้อง อันร้านแม่นี่แล้วสิขายพวกไอ้ ไข่หงส์พวกไอ้ มันทอด กล้วยทอดเด้อจ้าพี่น้อง แล้วสิขายอยู่นัดนี้ประจำเลย แผนกทอด อยู่ด้านหลัง แผนกทอด ทางเพิ่นยืนซิดบับบับอยู่นั่นคือไอ้ข้าวเม่าเด้อจ้าพี่น้องข้าวเม่าทอด ทอดแล้วๆแล้วก็สิมาพักไว้เนี่ย ร้านนี้แซ่บเด้อจ้าพี่น้องขนมกล้วยทอด ข้าวเม่าทอดมันทอดร้านนี้ เพิ่นสิขายชิ้นละห้าบาทขึ้นไปเด้อจ้า ทอดนี่ก็ประมาณสามกระทะเด้อจ้าพี่น้องสามกระทะก็ทอดก็บ่ทัน
แล้วจะขายดีบ่
เลาะเบิ่งไปเรื่อยๆจ้า อืมเพิ่นขายหยังทางนั้น
เปียกออกนอก
อันนี้มันหมากหยังนี่เอ้ย
ขูดออก เม็ดผักหวานปาดเปียกออก
เพิ่นขายเม็ดผักหวานนะจ้าขายในจักบาทจ้า
ห้าบาทจ้า
ในละห้าบาทนะจ้าหรือว่าผู้ใดที่อยากได้ที่เอื้อยแล้วพอไว้แล้วก็มีนะจ้าถ้าพอเป็นถุงแบบนี้แล้วเป็นต้น
ก็เป็นต้นนี่ต้นเท่าใด อันต้นนี้อันนี้สิบบาท
ถุงละสิบบาทจ้ามาสิขายถุงละสิบบาท
อันนี้ไส้ที่เลี้ยงไว้
คันผู้ใดอยากได้เป็นแบบไหนก็มีนี่หมากสุกหมากแก่มันจ้าพี่น้อง
อันนี้เขาไปเหน็บไว้รอบหัวเลยก็ได้ แม่ลูก
เฮาไปเหน็บไว้เองแล้วว่าเหน็บไว้เองเลยเหน็บน้ำตามคิงขางหัวเฮาก็ขึ้นจ้า อากาศก็ร้อนคือเก่านั่นล่ะจ้า อากาศก็ร้อนแฮงทางนี้แล้วสิขายบักม่วงสุก เขียวเสวยมีเขียวเสวยมีมีน้ำดอกไม้สุกเด้อจ้าพี่น้อง น้ำดอกไม้สุกหน้านี้เฮาต้องกินบักม่วงสุกเนาะ โลละยี่สิบบาท อันนี้หน่วยงามๆใหญ่ๆนี่โลละยี่สิบห้าบาทจ้าเพิ่นขายบักม่วงน้ำดอกไม้
แกะหลอดออกก่อนสิ
เอื้อยแล้วสิขายพวกต้นไม้ หันต้นไม้หน้านี้หันฝนบ่ตกก็ บ่เป็นก้าวเด้อจ้าพี่น้องหน้านี้หันฝนบ่ตกก็บ่เท่าใดเด้ร้านค้าขายต้นไม้เฮาก็ได้ต้องรอฝนมาถ้าฝนลงมานั่นพืบข้าวเดียวเด้อจ้าฝนลงมาข้าวเดียวเด้เขาเจ้าก็ได้ขายจ้าพี่น้องแต่ว่าช่วงนี้ฝนมันบ่ตกเนาะเขาเจ้าก็เลย ส่งเป็นอืดๆขายยากๆจ้าพี่น้องขายได้อยู่แต่ว่าก็บ่ได้เต็มที่คือจังช่วงหน้าฝนแม่จ้าร้านต้นไม้เฮานี่ถ้าหน้าฝนเขาเจ้า ฝนตกลงมาเนี่ย เขาเจ้าสนุกสนานเอาเงินจ้าพี่น้องแต่ว่าช่วงหน้านี้เฮาก็ต้องทำใจไปเนาะเพราะว่าฝนบ่ตกอากาศมันร้อนแฮงจ้าเขาเจ้าซื้อไปแล้วมันก็บ่ติดซื้อไปปลูกแล้วก็บ่ติด
น้ำดอกไม้พวกนี้แหละ วางไหนคะวางไหน
หอยอดต้นเอ็นเตียนมีแต่หน่วยใหญ่ๆจ้า เบี้ยบักพริกก็มีแต่งามๆจ้าพี่น้องถ้ารอแต่ฝนเท่านั้น ฝนตกลงมานี่เขาเจ้าก็สุกอุลาได้จ้าแผนกขายต้นไม้เฮานี่คันฝนตกลงมา เขาเจ้ารอตั้งแต่ฝนเท่านั้น คันฝนบ่ตกนั่นเฮาซื้อไปปลูกมันก็บ่ติดบ่เกิดเนาะจ้าเนาะ
ร้อยเพื่อน
ก็ถือว่าตลาดนัดเช้าอำเภอภูเวียงเฮานี่ก็มีคนอยู่เด้จ้ามื้อนี้
เออสองร้อยพอลดพิเศษเลยวันนี้
มีคนแหน่อยู่บ่คือตลาดไอ้นัดเช้าภูเขียวเมื่อวานจ้าพี่น้องภูเขียวนี่บ่มีฮอดฮอดคนสิย่างเลยจ้าแต่ว่าตลาดภูเวียงเฮานี่ มีคนออกมาแหน่อยู่จ้าตลาดภูเวียงนี่ เป็นตลาดที่ซื้อของดีเด้อจ้าอยู่ในนัดเช้าเขตอำเภอเขตจังหวัดขอนแก่นเฮานี่จ้าพี่น้อง เขาเจ้าสิซื้อของดีเด้ออำเภอนี่
ไอ้ล้อโกโก้ กังกังแม่ ล้อโกโก้นี่
อันอากาศร้อนๆเขาเจ้าบ่ค่อย อยู่ซื้อของดีเด้อจ้าพี่น้องคือฟ้าว คือฟ้าวซื้อแล้วก็ฟ้าวฟ้าวกลับน่ะแม่จ้าเพราะว่าอากาศมันร้อนแฮงเนาะเขาเจ้าบ่ค่อยอยู่โดน
นั่งลำบาก ลองมาทาสมุนไพรโยธี
ร้านนี้ก็เป็นร้านต้นไม้
ทาแล้วขยี้เบาๆบริเวณที่ปวด นวดตามเบาๆ อย่าไปนั่งดู
ต้นไม้ก็สิมีไอ้ ขายต้นไม้ก็สิมีสามเจ้าเด้อจ้าพี่น้องที่ได้อยู่ปะปนกับพวกซอยแนวอย่างแนวกินเฮาเด้อจ้าตลาดนัดเช้าภูเวียง ที่ประจำเพิ่น อ้ายนี่แล้วก็สิขายเบี้ยผัก มะเขือบักฮุ่งบักพริกขายซุแนวซุอย่างนั่นล่ะจ้าต้นไม้เฮานี่ ทางนี้ก็สิเป็นหอยหอยแครงใหม่ๆสดๆโลละแปดสิบบาทเท่านั้นจ้าเพิ่นขาย ผู้ใดย่างเมื่อยย่างล้าจ้าพี่น้อง ไอติมหลอด เพิ่นขายแท่งละห้าบาท ไอติมหลอดกินเย็นๆเนาะ อุ้ยอากาศฮ้อนแฮงจ้าอยู่ทางพู้นฮ้อนบ่น้อ
ทำไมไม่ทำกระดาษ
สามโลร้อยคุณแม่จัมโบ้ลูกใหญ่ๆชอบไหม
บักเงาะ
บักเงาะนะคุณแม่
บักเงาะหยังนี่พ่อค่ะ
บักบักบักเงาะเมืองจันทร์ครับผม
บักเงาะเมืองจันทน์เด้อจ้าพี่น้องขายโลละจักบาท
สามห้าสามโลร้อยเดียว
สามสิบห้าบาทสามโลร้อยเด้อจ้าพี่น้องเจ้านี่เราสิเอามาใหม่สด ทุก
เดี๋ยวแม่
ทุกไอ้วันที่สองไอ้วันที่สามของเดือนเด้อจ้าเจ้านี่เพิ่นสิเอามาใหม่ๆสดๆเลยหมากใหม่เพิ่นสิขนรอบต่อรอบมาเลยจ้า ตลาดนัดเช้าภูเวียงนี่ก็สิมี ซอยได้อย่างน้อยกินปะปนกันไปได้อจ้าทางนี้ไอ้แล้วก็ทอด นกนกน้อยขาย ออกมาทางพี่จ้าพี่น้อง
บ่ได้พดน้ำบ่แก้วดอก
ปลาแดก
สิบห้ายี่สิบแล้ว
ปลาแดกหัวหอมกระเทียมอีพ่อเจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าต้นตำรับตลาดนัดเลยตั้งแต่เปิดตลาดนัดเช้าภูเวียงมาอีพ่อกับอีแม่นี่เพิ่นสิขายตั้งแต่เริ่มก่อตั้งตลาดนัดพุ่นเด้อจ้าพี่น้อง
มันได้หลายว่าแต่เขาใส่น้ำใส่ฝุ่น
เพิ่นสิขายพวกปลาดอกปลาแดกเป็นโตเป็นน้ำก็มี อันนี้ถือว่าเป็นรุ่นเดอะเลยเด้ รุ่นเดอะของตลาดนัดเช้า
ขายดีๆจ้าวันนี้มาสามถังสี่ถังแล้ว
มื้อนี้เป็นจังไดแม่ มื้อนี้ขายดีบ่
ขายดีค่ะ
เราก็ขายดีคือเก่าล่ะจ้าพี่น้องเรามีลูกค้าหลาย
จะมาซื้อเด้อมาซื้อเด้อบางทีเอาตัดปลาแดกให้เบิ่งเด้อ
ปลาแดกแล้วเสียบจ้าเจ้านี่
โลละสี่สิบจ้า
แล้วก็เราขายราคาพอฟังจ้าพี่น้องเราขายโลละสี่สิบบาทเท่านั้น มื้อนี้ฮ้อนแห้งเนาะแม่เนาะ อากาศฮ้อนแห้งคนก็บ่ค่อยอยู่
ขายดีมาเด้อมาเด้อผู้ใดพามากับมาเด้อ
อันผู้ใดเอามาแล้วก็มาอุดหนุนซอยอีแม่ลาในเด้อจ้าพี่น้อง โอ้ออกมาทางนี้ก็บ่ปานใดดอกจ้าพี่น้อง เสื้อลูกไม้ เสื้อลูกไม้สวยๆงามๆคือเก่าจ้ะ สนใจก็มาสอบถามราคาเพิ่นได้เด้อจ้าพี่น้อง นี่แต่ผืนงามๆ หรือว่าอยากได้แบบอยู่ในหุ่นก็ได้ อยู่ในหุ่นก็งามคือกันจ้า จ้าคลิปนี้ก็ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสำหรับผู้ใดที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ช่องสาวสอนพาเลาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ในเด้อจ้าคลิปหน้าเฮาก็พ้อกันใหม่เนาะ แต่ว่าคลิปนี้สาวสอนพาเลาะเอ้ยขอตัวกันเด้อจ้าพี่น้อง